เคยไหมคะ อยู่ดีๆ ก็คิดแย่กับตัวเอง ทั้งที่ไม่ได้อยากคิดเลย คิดว่าฉันไม่เก่งพอ ฉันทำไม่ได้แน่ ๆ หรือฉันคงเป็นคนที่มีปัญหามากแน่ ๆ ถ้าคุณเคยคิดแบบนี้ ขอบอกเลยค่ะว่า คุณไม่ได้แปลก และคุณไม่ได้พัง วันนี้เราไม่ได้จะมาบอกให้คุณหยุดคิดลบ แต่เราจะมาคุยกันว่า ความคิดลบ จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แย่ แค่เรายังใช้มันไม่เป็นเท่านั้นเองค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวันนะคะ วันนี้อยากชวนทุกคนมานั่งคุยกันแบบสบายๆ เรื่องที่หลายคนแอบกลัว แอบเกลียด และแอบโทษตัวเอง นั่นก็คือ ความคิดลบค่ะ หลายครั้งเราถูกสอนให้คิดบวกเข้าไว้ ยิ้มเข้าไว้ มองโลกสวยเข้าไว้ แต่ไม่ค่อยมีใครบอกเลยว่า ถ้าวันไหนเราคิดลบขึ้นมา มันไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลว หรือเป็นคนอ่อนแอเลยค่ะ ความคิดลบเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหน ประสบความสำเร็จแค่ไหน หรือดูเข้มแข็งในสายตาคนอื่นมากแค่ไหนก็ตาม เพราะสมองของเราถูกออกแบบมาให้ระวังอันตรายก่อนความสุข มันเลยชอบคิดเผื่อ คิดกลัว คิดป้องกันตัวเองอยู่เสมอค่ะ นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยนะคะ แต่มันคือระบบเอาตัวรอดของมนุษย์ค่ะ หลายคนพอมีความคิดลบปุ๊บ จะรีบต่อว่าตัวเองทันที ทำไมฉันคิดแบบนี้ ทำไมฉันไม่คิดบวกเหมือนคนอื่น ทำไมฉันถึงอ่อนแอจัง ซึ่งจริงๆ แล้ว การด่าตัวเองเพราะคิดลบ มันยิ่งทำให้เรารู้สึกแย่กว่าเดิมอีกค่ะ เพราะเรากำลังซ้ำเติมตัวเองสองรอบ รอบแรกคือความคิดลบ รอบที่สองคือการไม่ยอมรับว่ามันเกิดขึ้นค่ะ ถ้าลองมองดีๆ ความคิดลบไม่ได้บอกว่าเราแย่ แต่มันบอกว่าเรากำลังแคร์อะไรบางอย่างมากๆ คนที่ไม่แคร์อะไรเลยจะไม่คิดลบด้วยซ้ำ คนที่คิดลบ แปลว่าเขายังอยากทำให้ดี ยังกลัวผิดพลาด ยังอยากปกป้องหัวใจตัวเองอยู่ค่ะ นี่คืออีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่เคยเห็นเลย บางคนคิดลบ เพราะเคยผิดหวัง บางคนคิดลบ เพราะเคยเจ็บ บางคนคิดลบ เพราะเคยพยายามเต็มที่แล้วแต่ไม่สำเร็จ ความคิดลบเลยไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือร่องรอยของประสบการณ์ชีวิตค่ะ มันบอกเราว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง และอะไรที่เรายังกลัวอยู่ในใจลึกๆค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราไม่เคยล้ม เราจะไม่กลัวการล้ม ถ้าเราไม่เคยโดนปฏิเสธ เราจะไม่กลัวการถูกปฏิเสธ ความคิดลบเลยไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่มันมีที่มา และที่มานั้นมักเกี่ยวกับการที่เราเคยพยายามจริง ๆ ค่ะ สิ่งสำคัญไม่ใช่การกำจัดความคิดลบออกไปให้หมด แต่คือการเข้าใจว่ามันกำลังพยายามบอกอะไรกับเราอยู่ บางทีมันอาจกำลังบอกว่า เราเหนื่อยเกินไปแล้ว บางทีมันอาจกำลังบอกว่า เรากดดันตัวเองมากไป หรือบางทีมันอาจกำลังบอกว่า เราต้องการพักค่ะ วันนี้อยากให้ทุกคนลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงคิดลบ ลองถามว่า ความคิดนี้กำลังปกป้องอะไรให้ฉันอยู่ แค่เปลี่ยนคำถาม ความรู้สึกทั้งในจะเปลี่ยนไปทันทีค่ะ ความคิดลบไม่ได้ทำให้คุณเป็นคนไม่ดี ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ และไม่ได้แปลว่าคุณจะไปไม่ถึงเป้าหมาย มันแค่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นมนุษย์เท่านั้นเองค่ะ และถ้าเราเริ่มเข้าใจมัน เราจะไม่กลัวตัวเองอีกต่อไปค่ะ เคยสังเกตไหมคะ ว่ายิ่งเราบอกตัวเองว่า ห้ามคิดแบบนี้นะ อย่าคิดลบ หยุดเดี๋ยวนี้ ความคิดนั้นกลับยิ่งดังขึ้น ยิ่งชัดขึ้น เหมือนยิ่งห้ามก็ยิ่งเจอ นั่นไม่ใช่เพราะคุณควบคุมตัวเองไม่ได้นะคะ แต่เพราะสมองของเราไม่ชอบการถูกห้ามค่ะ สมองทำงานแปลกมาก เวลาที่เราพยายามหนีความคิดลบ สมองจะตีความว่า สิ่งนี้สำคัญ สิ่งนี้อันตราย สิ่งนี้ต้องจับตาดู แล้วมันจะดึงความคิดนั้นกลับมาให้เราคิดซ้ำๆ เพื่อป้องกันเรา แม้วิธีป้องกันนั้นจะทำให้เราเครียดกว่าเดิมก็ตามค่ะ หลายคนใช้พลังชีวิตไปกับการสู้กับความคิดในหัว ทั้งวันเหมือนกำลังทะเลาะกับตัวเองอยู่ตลอด อย่าคิดสิ อย่ารู้สึกสิ อย่าอ่อนแอสิ แต่ยิ่งสู้เราก็ยิ่งเหนื่อย เพราะจริงๆ แล้วเรากำลังสู้กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติของมนุษย์ค่ะ ลองนึกภาพนะคะ เหมือนเราพยายามกดลูกบอลใต้น้ำ ยิ่งกดแรงเท่าไหร่ ลูกบอลก็ยิ่งเด้งขึ้นแรงกว่าเดิม ความคิดลบก็เหมือนกัน ยิ่งเรากด ยิ่งเราฝืน ยิ่งเราปฏิเสธ มันก็จะยิ่งโผล่ขึ้นมาให้เรารับรู้ค่ะ หลายคนเข้าใจผิดว่า คนที่เข้มแข็งคือคนที่ไม่มีความคิดลบเลย แต่ความจริงแล้ว คนที่เข้มแข็งคือคนที่ยอมรับได้ว่า ตอนนี้ฉันกำลังคิดลบอยู่ และมันไม่เป็นไรค่ะ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการหยุดทำร้ายตัวเองเพิ่มค่ะ พอเราเลิกหนี เลิกผลักไส ความคิดลบจะค่อยๆเบาลงเอง เพราะมันไม่จำเป็นต้องตะโกนเรียกร้องความสนใจอีกต่อไปค่ะ เหมือนเด็กคนหนึ่งที่ร้องไห้ เพราะไม่มีใครฟัง พอมีคนหันไปบอกว่า ฉันได้ยินเธอนะ เด็กคนนั้นก็จะค่อยๆเงียบลงค่ะ บางทีสิ่งที่ความคิดลบต้องการ ไม่ใช่คำตอบ ไม่ใช่การแก้ไข แต่คือการถูกยอมรับว่ามันมีอยู่จริงในตอนนี้ แค่นั้นเองค่ะ ไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องรีบเปลี่ยน แค่ไม่หนี ไม่ปฏิเสธ ลองฝึกพูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า โอเค ตอนนี้ฉันกำลังคิดลบอยู่ ไม่ต้องเติมว่าดีหรือแย่ ไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ พอเราหยุดตัดสิน ความคิดนั้นจะไม่ขยายตัวใหญ่ขึ้นค่ะ การหนีความคิดลบทำให้เรากลัวตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่การอยู่กับมันอย่างสงบ จะทำให้เราเริ่มเชื่อใจตัวเองมากขึ้นว่า ต่อให้ฉันคิดแบบนี้ ฉันก็ยังโอเค ฉันยังไม่พัง และฉันยังเดินต่อได้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการสู้กับความคิดในหัว ลองพักการต่อสู้ดูนะคะ ไม่ต้องชนะ ไม่ต้องแพ้ แค่ยืนอยู่ตรงนั้นกับมัน แล้วคุณจะค่อยๆเห็นว่า ความคิดลบไม่ได้อันตรายอย่างที่เราเคยคิดเลยค่ะ
หลายคนมองความคิดลบเหมือนศัตรู เหมือนตัวร้ายในหัวที่ต้องกำจัดออกไปให้เร็วที่สุด แต่ถ้าเราลองหยุดดูให้ดีๆ ความคิดลบจริงๆ แล้วไม่ได้เข้ามาทำร้ายเราค่ะ แต่มันเข้ามาเตือนเราค่ะ เพียงแค่รูปแบบการเตือนของมัน อาจจะเสียงดังไปหน่อย น่ากลัวไปหน่อย เท่านั้นเอง ความคิดลบมักจะโผล่มาในช่วงที่เรากำลังจะก้าวไปข้างหน้า กำลังจะลองอะไรใหม่ ๆ กำลังจะตัดสินใจเรื่องสำคัญ หรือกำลังจะเสี่ยง สมองเลยส่งสัญญาณเตือนขึ้นมาว่า ระวังนะ กลัวนะ อย่าพลาดนะ เพื่อปกป้องเราจากความเจ็บปวดที่อาจเกิดขึ้นค่ะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าคุณไม่เคยคิดลบเลย คุณอาจจะใช้ชีวิตแบบไม่ระวังอะไรเลยก็ได้ ความคิดลบจึงไม่ใช่สิ่งเลวร้าย แต่มันคือระบบเตือนภัยภายในตัวเรา เพียงแต่มันมักจะทำงานเกินหน้าที่ไปหน่อย เพราะมันกลัวเรามากเกินไปค่ะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การมีความคิดลบ แต่อยู่ที่เราฟังมันแบบเชื่อหมดทุกคำ เรามักจะเอาคำเตือนมาเหมารวมเป็นความจริง เช่น คิดว่าอาจพลาด ก็กลายเป็น ฉันต้องพลาดแน่ ๆ คิดว่าอาจไม่เก่งพอ ก็กลายเป็น ฉันไม่เก่งเลย ทั้งที่จริง ๆ แล้ว มันเป็นแค่ความเป็นไปได้ ไม่ใช่ข้อเท็จจริงค่ะ ถ้าเราลองเปลี่ยนบทบาทของความคิดลบ จากศัตรูมาเป็นยามเฝ้าประตู เราจะเริ่มมองมันต่างออกไปค่ะ ยามมีหน้าที่เตือนว่าอาจมีอันตราย แต่ไม่ได้มีหน้าที่ตัดสินใจว่าเราห้ามเดินต่อค่ะ การตัดสินใจยังเป็นของเราเสมอ ความคิดลบอาจกำลังบอกว่า เราต้องเตรียมตัวเพิ่ม ต้องพักผ่อนเพิ่ม ต้องวางแผนให้รอบคอบขึ้น ไม่ใช่บอกว่าเราไม่มีค่า หรือไม่ควรลองเลย ถ้าเราฟังมันแบบมีสติ เราจะได้ข้อมูลโดยไม่ต้องสูญเสียความมั่นใจค่ะ หลายครั้งที่เราล้มเลิก ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเรายังไปได้ เพราะเราเอาคำเตือนมาแปลเป็นคำสั่ง ทั้งที่มันไม่ใช่ ความคิดลบพูดว่า ระวังนะ แต่เราได้ยินเป็น อย่าไปเลย ซึ่งมันต่างกันมากค่ะ ลองฝึกถามตัวเองดูนะคะ ทุกครั้งที่มีความคิดลบเกิดขึ้นว่า สิ่งนี้กำลังเตือนอะไรฉันอยู่ แทนที่จะถามว่าทำไมฉันถึงเป็นคนแบบนี้ แค่เปลี่ยนคำถาม เราจะไม่ทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวค่ะ เมื่อเราเริ่มเห็นว่าความคิดลบเป็นสัญญาณเตือน ไม่ใช่คำพิพากษา เราจะไม่กลัวมันอีกต่อไปค่ะ และเราจะใช้มันเป็นข้อมูลในการดูแลตัวเองได้ดีขึ้น แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมชีวิตเราค่ะ ความคิดลบไม่เคยตั้งใจทำร้ายคุณเลยค่ะ มันแค่พยายามปกป้องคุณในแบบที่มันรู้ และหน้าที่ของเราคือ ฟังมันอย่างเข้าใจ แต่ไม่ยกพวงมาลัยชีวิตให้มันถือทั้งหมดค่ะ หนึ่งในทักษะที่สำคัญมาก ๆ ในการอยู่กับความคิดลบ คือการแยกให้ออกว่าอันไหนคือความคิด และอันไหนคือความจริง เพราะหลายครั้งเราไม่ได้ทุกข์จากสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แต่เราทุกข์จากเรื่องราวที่หัวเราสร้างขึ้นมาค่ะ ความคิดเป็นแค่ประโยคนึงที่ลอยขึ้นมาในหัว เช่น ฉันอาจพลาด ฉันอาจไม่ดีพอ เขาอาจไม่ชอบเรา แต่มันยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง ความจริงคือสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า สิ่งที่พิสูจน์ได้ แต่สมองของเรามักจะเอาสองอย่างนี้มาปนกันโดยไม่รู้ตัวค่ะ พอเราเชื่อความคิดมากเกินไป เราจะเริ่มตอบสนองเหมือนมันเป็นเรื่องจริง หัวใจจะเต้นแรง เครียด กลัว ท้อ ทั้งที่เหตุการณ์นั้นยังไม่เกิดขึ้นเลยด้วยซ้ำค่ะ นี่คือเหตุผลที่ความคิดลบมีพลังมาก เพราะเราให้พลังมันค่ะ ลองฝึกพูดกับตัวเองแบบง่าย ๆว่า นี่คือความคิด ไม่ใช่ความจริง แค่นี้ก็ช่วยเว้นระยะห่างระหว่างเรากับความคิดได้แล้วค่ะ เราไม่ได้ปฏิเสธมันนะคะ แค่ไม่เอามันมานั่งบนบัลลังก์ใจของเราเท่านั้นเอง ความคิดลบมักจะใช้คำแรง คำเหมารวม เช่น เสมอ ไม่มีวัน แย่ตลอด ซึ่งถ้าลองมองดีๆ ความจริงในชีวิตแทบไม่เคยสุดโต่งขนาดนั้นเลยค่ะ แต่สมองชอบทำให้มันใหญ่ เพื่อให้เรารีบหยุด รีบหนี รีบป้องกันตัวเองค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณจับได้ว่าตัวเองกำลังใช้คำว่า ฉันเป็นคนแบบนี้แหละ หรือมันต้องเป็นแบบนี้แน่ ๆ ลองหยุดแล้วถามตัวเองว่า มีหลักฐานอะไรบ้างที่ยืนยันว่ามันจริงทั้งหมด และมีหลักฐานอะไรที่ขัดแย้งกับมันบ้าง คำถามนี้จะดึงเรากลับมาสู่ความเป็นจริงค่ะ การแยกความคิดออกจากความจริง ไม่ได้ทำให้เรากลายเป็นคนไม่แคร์อะไรแต่ กลับทำให้เรารับมือกับชีวิตได้ดีขึ้น เพราะเราจะไม่ตื่นตระหนกกับทุกความคิดที่ผ่านเข้ามาในหัวค่ะ คุณไม่จำเป็นต้องหยุดคิดลบให้ได้ก่อนถึงจะใช้ชีวิตต่อได้ แต่คุณสามารถใช้ชีวิตไปพร้อมกับความคิดลบได้ โดยไม่ปล่อยให้มันกำหนดคุณค่าในตัวคุณค่ะ จำไว้นะคะ ความคิดเป็นแค่แขกที่มาเยี่ยม แต่เราไม่จำเป็นต้องให้มันอยู่ถาวร หรือเชื่อทุกอย่างที่มันพูด และยิ่งเราแยกออกได้ชัดเท่าไหร่ ใจเราก็จะยิ่งเบาขึ้นเท่านั้นค่ะ
ถ้าเราเลิกกลัวความคิดลบ และเลิกเชื่อมันทั้งหมด สิ่งต่อไปที่น่าสนใจมากคือ เราสามารถใช้ความคิดลบให้เป็นประโยชน์กับชีวิตเราได้ค่ะ เพราะในความคิดลบแทบทุกอันมักซ่อนข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับตัวเราเอาไว้เสมอ เวลาที่คุณคิดว่า ฉันกลัวจะทำพลาด ลองถามตัวเองต่อว่า แล้วฉันกลัวพลาดเรื่องอะไรที่สุด คำตอบนั้นอาจบอกได้ว่า สิ่งไหนสำคัญกับคุณจริง ๆ หรือคุณกำลังคาดหวังกับตัวเองในระดับไหน ซึ่งทั้งหมดนี้คือข้อมูลไม่ใช่ข้อกล่าวหาเลยค่ะ ความคิดลบยังช่วยให้เราเห็นจุดที่ต้องเตรียมตัวเพิ่ม เช่น ถ้าคุณคิดว่า ฉันอาจยังไม่พร้อม นั่นอาจหมายความว่าคุณต้องฝึกเพิ่มอีกนิด วางแผนเพิ่มอีกหน่อย ไม่ใช่แปลว่าคุณไม่ควรเริ่มค่ะ มันคือเข็มทิศ ไม่ใช่กำแพง หลายคนใช้ความคิดลบเป็นไม้เรียวตีตัวเอง แต่ถ้าเราเปลี่ยนวิธีใช้ มันจะกลายเป็นแผนที่ชีวิตได้เลย ความคิดลบชี้ให้เห็นจุดอ่อน ความกลัวและความไม่มั่นใจ ซึ่งถ้าเราเห็นมันชัด เราจะดูแลมันได้ตรงจุดมากขึ้นค่ะ ลองนึกภาพนะคะ ถ้าไม่มีความคิดลบ เราอาจไม่ซ้อม ไม่เตรียม ไม่ระวัง และไม่พัฒนา ความคิดลบในปริมาณที่เหมาะสมทำให้เราเติบโตได้จริง ๆ ปัญหามันอยู่ที่การปล่อยให้มันดังเกินไป ไม่ใช่การมีมันค่ะ ทุกครั้งที่มีความคิดลบ ลองเปลี่ยนจากการด่าว่าตัวเอง เป็นการตั้งคำถามเชิงดูแล เช่น ตอนนี้ฉันต้องการอะไร ฉันกลัวเพราะฉันแคร์อะไร หรือฉันควรช่วยตัวเองยังไงดี แค่เปลี่ยนท่าทีใจก็เปลี่ยนตามแล้วค่ะ ความคิดลบจะไม่กลายเป็นแรงฉุด ถ้าเรานำมันมาใช้เป็นแรงผลัก มันอาจผลักให้เราเตรียมตัวดีขึ้น กล้าขอความช่วยเหลือมากขึ้น หรือรู้จักขอบเขตของตัวเองมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือการเติบโตค่ะ อย่าดูถูกความคิดลบของตัวเองนะคะ เพราะมันคือเสียงหนึ่งที่อยากให้คุณปลอดภัย อยากให้คุณไม่เจ็บซ้ำ และอยากให้คุณไปได้ไกลในแบบของคุณเอง แค่เราต้องเป็นคนแปลภาษาให้มันใหม่เท่านั้นค่ะ เมื่อเราใช้ความคิดลบอย่างรู้ตัว มันจะไม่ควบคุมเราอีกต่อไปแล้วค่ะ แต่จะกลายเป็นผู้ช่วยเงียบๆที่คอยบอกว่า ตรงไหนควรระวัง ตรงไหนควรดูแล และตรงไหนเรายังไปต่อได้ค่ะ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ เรื่องของการอยู่กับความคิดลบอย่างเข้าใจ ไม่ต้องผลักไสมันให้หายไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้มันมาคุมชีวิตเรา เพราะความจริงคือ ความคิดลบอาจจะไม่หายไปตลอดชีวิต แต่ความสัมพันธ์ของเรากับมันเปลี่ยนได้ค่ะ การอยู่กับความคิดลบไม่ได้แปลว่าเราต้องจมอยู่กับมันทั้งวัน แต่คือการรับรู้ว่าตอนนี้มันมาแล้ว และเรายังเลือกได้ว่าจะตอบสนองกับมันยังไง เราไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทันที และไม่จำเป็นต้องทำตามมันเสมอไปค่ะ บางวันความคิดลบมาแรงมาก เราอาจยังทำอะไรไม่ได้มาก แค่อยู่รอดให้ผ่านวันนั้นไปก็เก่งมากแล้วนะคะ ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องฝืน การดูแลใจในวันที่แย่คือความเข้มแข็งในอีกรูปแบบหนึ่งค่ะ ลองสร้างพื้นที่เล็กๆ ให้ตัวเอง เช่นการหายใจลึกๆ สัก2-3ครั้ง เขียนสิ่งที่คิดลงมา หรือพูดกับตัวเองเบาๆว่า ตอนนี้ฉันเหนื่อยนะ ฉันเข้าใจนะ พื้นที่เล็กๆ เหล่านี้จะทำให้ความคิดลบไม่ล้นออกมาจนเรารับไม่ไหวค่ะ จำไว้นะคะว่า คุณไม่ใช่ความคิดของคุณ คุณคือคนที่รับรู้ความคิดเหล่านั้นต่างหาก และเมื่อคุณเริ่มเห็นตัวเองแยกออกมาจากความคิดได้ คุณจะไม่ถูกมันกลืนอีกต่อไปค่ะ ก่อนจะจบวันนี้อยากแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวนิดนึงนะคะสำหรับเราความคิดลบไม่เคยเป็นปัญหาที่แท้จริงเลย ปัญหาคือการที่เราโทษตัวเองที่มีมันต่างหาก วันที่เราเลิกโทษตัวเอง ใจเราจะเบาขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ อยากชวนทุกคนที่ฟังอยู่ลองถามตัวเองดูว่า วันนี้มีความคิดลบอะไรที่คุณยังไม่เคยฟังมันดีๆ บ้างไหม ถ้าลองฟังด้วยความอ่อนโยน คุณอาจจะเจอคำตอบบางอย่างที่คุณตามหามานานก็ได้นะคะ ถ้าคุณชอบตอนนี้หรือรู้สึกว่าเรื่องนี้กำลังตรงกับใจ อย่าลืมกดติดตามช่อง Better Me ดีขึ้นทุกวันนะคะ แล้วลองมาแชร์กันหน่อยว่า คุณจัดการกับความคิดลบของตัวเองยังไง เราอยากฟังมากจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณที่ใช้เวลาฟังกันจนจบนะคะ ขอให้ทุกคนค่อยๆ ใจดีกับตัวเองมากขึ้นในทุกๆวัน แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ